บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมาระโก บทที่ 8 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 13 เวลานั้น ชาวฟาริสีโต้เถียงกับพระองค์ ขอให้ทรงแสดงเครื่องหมายจากฟ้า พระองค์ถอนพระทัยลึกๆตรัสว่า คนยุคนี้แสวงหาเครื่องหมายอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่ออะไร เราบอกความจริงกับท่านว่า คนยุคนี้ ไม่ได้รับเครื่องหมายอย่างใดเลย แล้วพระองค์ ทรงแยกจากคนเหล่านั้น เสด็จลงเรือข้ามไปอีกฟากหนึ่ง